คลิปนี้เราจะมาสุ่มหา skin ในตู้ใหม่กันครับ ผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop รับเติมเกมคุกกี้รันถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ผมก็เติมกับร้านนี้บ่อยมาก โดยเฉพาะ OvenBreak นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook ของทางร้านนะ ผมทิ้งลิงก์เพจของทางร้านเนี่ยไว้ในรายละเอียดใต้คลิปแล้วนะครับ โอเค อัปเดตรอบล่าสุดเนี่ยมีมาแล้วนะครับหลังจากที่เราแบบว่าโอ้โหรอมานานมากผมนี่เรียกว่ากัดคือว่าโอ้โหพยายามตีมือตัวเองบ่อยมากนะครับแบบว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งสุ่มอย่าเพิ่งสุ่มเพราะเดี๋ยวอโลเวล่ามามันน่าจะอยู่มาในตู้เดิมนะครับเดี๋ยวนี้ในเกมนี่เล่น pattern นี้นี่เรียกว่าเราจับทางได้แล้วผมเนี่ยเรียกว่าเจ็บแค่ครั้งเดียวก็เกินพอนะครับรอบนี้เนี่ยก็จะมี skin คุกกี้อโลเวล่ามาในตู้เดิมนะครับมีวาซาบิแล้วก็โอ้โหไอ้น้อง robot คุกกี้หุ่นยนต์เนี่ยผมอยากได้มากน่ารักมากนะครับ แบบว่าอัดอั้นใจแบบว่าอัดอั้นมานานมากเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีลูกบาศก์เนี่ยประมาณ160,000นะครับ เติมไปเยอะนะครับเพราะว่าแพ็คก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีแพ็คลูกบาศก์มาเยอะนะครับ ตอนที่ผมยังเติมไม่หมดหรอกก็ยังมีอยู่แพ็ค2แพ็คมั้งเนี่ยนะครับผมเติมกับคุกกี้แลนด์ช็อปไปประมาณ4แพ็คเองนะครับเลยแพ็คหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปเติมนะครับแล้วลูกบาศก์ประมาณ160,000คลิปนี้ผมตั้งเป้าว่าน่าจะสุ่มประมาณ 20,000 บวกลบมั้งไม่กะเอาแบบว่าหุ้ยสุ่มทีเดียวเป็นแสนอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะผมว่า สุ่ม epic เนี่ยหมายถึงว่า skin super epic เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับตัวเลข 20,000 บวกลบถามว่าผมหวังอะไรบ้างผมบอกเลยว่าผมหวัง super epic อันใดก็ได้อันหนึ่งก็พอแล้วนะครับแล้วก็ skin ไดโนเสาร์อีกอันหนึ่งเนี่ยผมแลกเอาก็ได้เพราะว่ามันคงจะยากหน่อยนะครับที่คุณจะได้ skin super epic 2อัน <laughs> ในการสุ่มประมาณ 10 หรือ 11 ชุดอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันไม่ได้ก็ทำใจ <laughs> ถ้ามันไม่ได้ก็เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันอาจจะมีคลิปสุ่ม part 2แต่คลิปนี้ก็สักประมาณ 20,000 หรือ 19,000 ก่อนนี่แหละมาถ้ามันได้เร็วก็จะหมดเร็วหน่อยหรืออาจจะหมดน้อยกว่านั้นก็ได้แบบ2ทีมา2ตัว ผมก็จะพอ <laughs> ไม่รู้ลองสุ่มก่อนนะครับห่างหายจากการสุ่ม skin มานานมากครับทุกคน skip ไปเลยครับ skip มาดูหน้านี้เฮ้ยเฮ้ยแบบนี้นี่มีสิทธิ์ลุ้น <laughs> มาเกมมาให้เราเปิดเอง auto โอ้โหอันนี้เรามีแล้วนะครับ ต่อไปเป็นสีม่วงหุ่นยนต์อะไรโอ้โห นึกว่า robot จะมาตั้งแต่รอบแรกนี่ผมจะฟินมากเลยนะครับ เนี่ย รอบ2โอ้โหนักกล้าม รอบ3ไปกล้าหาญรอบ4โอ้ยได้สีม่วงมาก็จริงแต่มันซ้ำอ่ะ <laughs> ถ้าได้สีม่วงหุ่นยนต์นี่ผมโอเคเลยนะอ่ะไปแล้ว1ชุดนะครับ ชุดที่2จัดไป ไปเอ้ยนี้มาดูกันนะครับ ชุดที่2รอเกมเปิดเองก็ได้ สีแดงสีแดงสีแดงเลยไม่เคยสีแดงไปลุ้นตัวอะไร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 โอ้ย โอ้ยอยากได้ของใหม่เอ้ยแต่อันนี้ดี ผมยังไม่มีไอดีผมยังไม่มีนะครับ คือผมมีแผนว่าในอนาคตเดี๋ยวผมจะไล่เก็บพวก skin super epic ที่ผมแบบพลาดไปเยอะมากก่อนอันนี้ว่าผมไม่ได้มีช่วงนี้ผมแบบเติมน้อยไม่ได้สุ่มลูกบาศก์อะไรอย่างเงี้ยนะครับช่วงนี้ลูกบาศก์ผมเยอะก็ถ้ามีโอกาสผมก็จะไล่เก็บนะครับถ้ามีโอกาสแต่ตอนนี้เกมยังไม่มีอีเวนต์อะไรขนาดนั้น แต่เอ้ยแบบนี้ผมถือว่าผมไม่เกลือแล้วว่ะคลิปนี้คือไม่ได้ของใหม่ไม่เป็นไรแต่ได้อันที่ผมไม่มีนี่คือโคตรดีใจนะครับ โอ้โหสบายแล้วนะครับโอ้โหเปิดเรียกว่า ชื่นตาชื่นใจ <laughs> ผมไม่มีผมอยากได้ skin นี้มากเว้ยแต่ผมจำได้ว่าตอนที่ skin นี้มาผมแบบว่าอับจนลูกบาศก์เอาตรงๆนะครับช่วงนั้นอับจนลูกบาศก์นะครับช่วงนี้พอร้านคุกกี้แลนด์เนี่ยเติมแพ็คแล้วมันถูกผมก็เติมค่อนข้างเยอะนะครับก็มีลูกบาศก์เหลือเฟือใส่ไปก่อนเลยเอ้ยดีใจดีใจแล้วโอ้ถ้าได้ผมได้อันหนึ่งนะหนึ่งสองอันนี้กันนี่คือโคตรดีนะครับอันนี้ผมถือว่าไม่เกินแล้วคลิปนี้ไม่เกินนะครับทุกคนใครอยากให้ผมเกินแม่ไม่ได้แอมผมหรอกบอกเลย รอบที่3ป่ะน่าจะรอบที่3นะครับ เหมือนเดิมครับ step ไม่ดูท่าทางโอ้โหรอบนี้นี่เกลือโดยที่เป็นเหตุสังเกตได้รีบข้ามโดยด่วนเลย <laughs> เอาแบบนี้ผมไม่ต้องลุ้นเลยนะครับผมว่าผมมีน่าจะมี skin ฟ้าทุกอันในเกมแล้วนะ ถ้าไม่นับพวก limited นะ น่าอันนี้คือไม่ต้องลุ้นเลยครับถ้าเป็นหีบแบบธรรมดาทั่วไปเนี่ย มาต่อกัน โอ้รอบนี้ไม่ลุ้นเหมือนเดิมเลยนะครับ เฮ้ยสีม่วงสีม่วงเป็นโอ้โหนึกว่าเป็นไดโนเสาร์ แต่ได้ skin เมื่อกี้คือมันก็น่ารักดีเฮ้ยสีแดงอีกอ้าวตัวอะไรตัวอะไรตัวใหม่โอ้ย โอ้ยอันนี้มันซ้ำ เฮ้ยมันออกแต่นอก rate วะเฮ้ยแสดงว่าดูหีบไม่ได้แล้วเมื่อกี้หีบเก่าโอเคโอเคโอเคนะครับ ปกติผมไม่ได้สุ่ม skin บ่อยไปถึงว่าเพิ่งมาสุ่มช่วงหลังๆผมก็เลยไม่ได้สังเกตนะใครมีวิธีสังเกตพิมพ์มาหน่อยเดี๋ยวผมจะไปจำแล้วนะครับรอบหน้าเราจะได้รู้นะครับรู้ทัน โหแต่ skin แดงออกเยอะนะครับ แต่มันมีแล้วอ่ะเนี่ย ก็ถือว่ายังดีถือว่ายังดีอย่างน้อยได้ดาวเกลือมาเยอะหน่อยนะครับ ผมสุ่มไปแล้วกี่รอบกี่ครั้งวะเนี่ย อันนี้ผมสุ่มไปแล้วทั้งหมดกี่ชุด1 2 3 4 4ชุด บ้าว่ะ4ชุด super epic 2อันน่ะ พูดเป็นเล่นไป ชุดที่5แล้วนะครับอีกอันหนึ่งไป อัน <laughs> นั้นก็จะโลภเกินไปหน่อยนะ มาโหขาวล้วนๆแน่เลยผมมีสิทธิ์เมื่อกี้แบบว่าเกมมึงออกดีเกินไปแล้วเฮ้ยรอบนี้ไม่ขาวแต่เป็นฟ้า <laughs> แม่5รอบนะครับรอบที่6โหนี่เราแลกได้แล้วเนี่ย <laughs> รอบที่6เนี่ยผมว่ามาผมว่าผมมีความรู้สึกว่ารอบนี้มาแน่มาแน่สีม่วง robot ไม่ใช่ robot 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 ไม่ใช่ robot แต่เป็นมันม่วงนะครับ <laughs> หลอนมันม่วงมาจากคุกกี้แลนด์คิงดอมนะครับมันยังโผล่ผมในรอบนี้กี่อันแล้ว6ป่ะอ้าว6แล้วต่อไปรอบที่7ครับ รอบที่7ผมว่ารอบนี้มาอีกแน่ๆไม่มาเว้ยหุ่นยนต์เอ้ยได้อันนี้อย่างน้อยผมไม่ซ้ำถ้าไม่ซ้ำคือไม่เกลือครับ ดีดีดีโอ้ผมเพิ่งรู้ว่าผมขาดอันนี้ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> รอบคลิปนี้ดีเว้ยคลิปนี้ดีนะครับถึงแม้จะไม่ได้ตรงกับที่เราต้องการแต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะครับ ต่อ อาจจะมีเสียงนิดนึงนะครับเป็นเสียงโรงงานที่บ้านนะครับ ไปเอ้ยโอ้โห ไม่ปะเนี่ย มาอีกไหมมาอีกไหม robot ไม่ใช่ robot ว่า ไม่ใช่ robot ไม่ใช่ robot robot แดงโอ้โห super epic โคตรรัวเลยว่ะตัวใหม่ <laughs> สะใจมาก <laughs> ผมบอกเลยว่าคลิปนี้โคตรดวงดีผมไม่เคยสุ่ม skin แล้วดวงดีขนาดนี้มาก่อน โอ้ เฮ้ยอีกตัวหนึ่งมั้ยเนี่ยอีกตัวหนึ่งมันโอ้โหตกใจ robot นึกว่าจะ robot มันครบเครื่องโอ้โห โอ้โหสุดยอดบอกเลยว่าคลิปนี้นี่ผมไม่น่าจะได้มีสุ่มเกินโควต้าเพราะว่าที่ผมต้องการมันได้ครบหมดแล้วนะครับทุกคน มาโอ้โห เฮ้ยมันเยอะจริงเว้ยไม่เคยสุ่มได้ super epic เยอะขนาดนี้มาก่อน มา1 2 3 4 5 6 7 8 8รอบแล้วนะครับมาอย่างต่ำก็10รอบแหละ ได้อีก2รอบได้2รอบต่ำๆนะครับ เฮ้ยใหม่ปะเนี่ยใหม่ปะเนี่ยเฮ้ยเหมือนเมื่อกี้เกมกระตุกกระตุกนิดนึงใหม่ปะเนี่ยโอ้ถ้าได้ robot นี่ผมครบเลยนะอีกอันหนึ่งถ้าผมอยากได้ผมแลกก็ได้นะครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นได้อีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยตัวใหม่ตัวใหม่อะโลเวล่าโอ้ยเฮ้ยแต่ยังดีอันนี้ผมไม่มี เฮ้ยเฮ้ยผมว่าเกมแม่งเกมมันมีอีเวนต์ปรับ rate ป่ะวะผมต้องไปเช็คกันแล้วแหละ เฮ้ย โอ้โหผมบอกเลยสบายนะครับได้ผมบอกเลยไอดีผม super epic น้อยนะครับได้มาเนี่ยไม่ค่อยจะซ้ำหรอกยกเว้นไอ้แบล็คเบอร์รี่อันหนึ่งโอ้โห โอ้โห เฮ้ยผมว่ามันเฮ้ยผมหรือผมอาจจะต้องสุ่มยาวๆแล้ววะอย่าหรือเราอาจจะมีอีกคลิปหนึ่งก็ได้นะเฮ้ยมาดวงดีจริงว่ะผมว่ามันเอ๊ะเกมมันแอบปล่อยเลยเพราะผมเติมเยอะมันออกรัวพอทีผมแบบเติมน้อยหรือไม่เติมนะไอ้นี่ skin ไม่ค่อยจะออกหรอกนะครับ มาดูกันว่าเนี่ย ขออีกอันหนึ่งดิครบเลยนะเอ้ยแต่ผมอยากได้ skin หุ่นยนต์นะอันเล็กอ่ะไอ้น้องน่ารักอ่ะ รอบนี้สีแดงแล้วเฮ้ยผมว่ามันเกินไปอะโลเวล่าโอ้โห เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยผมช็อกนะเนี่ยพูดเป็นเล่นไป เฮ้ยจริงจัง บ้านะ ผมว่ามันแปลกๆแล้วผมว่าเกมมันเพิ่ม rate เปล่าวะ เฮ้ยพูดเป็นเล่นมันดวงดีเกินไปแล้วนะจริงๆนะครับผมก็ไม่คิดว่ามันจะได้ขนาดนี้นะ แต่ skin ม่วงแรกโอ้ skin ม่วงแรกก็ใช้27แล้วเนี่ยนะครับเฮ้ย พูดเป็นเล่นไปเดี๋ยวหรือว่าผมไปตามเก็บเอ้ยแต่ตู้เดิมมันไม่มีเลยดิ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนผมขอเช็คกับเกมมันมีกิจกรรมเพิ่ม rate อะไรป่าวะ ไม่มีนะไม่มีนะผมหาไม่เจอนะครับ ไม่มีนะไม่มีนะไม่มีนะ ไม่มีนี่เอ้ยมันก็ไม่มีนะเอ๊ะ เฮ้ยผมว่าสุดยอดว่ะก๊อตจริงๆเลยวันนี้นะครับนี่ วาซาบิใส่ไม่ทุกอันนะครับโอ้ขาดแค่หุ่นยนต์ไม่เป็นไรนะครับหุ่นยนต์เนี่ย ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราแลกเอาก็ได้ตามจริงเนี่ยผมถ้าผมเน้นแบบคุ้มค่าจริงๆนะผมไม่แลกนะครับ ถ้าในคุ้มค่านะก็คือผมไม่ต้องแลกแล้วก็เดี๋ยวพอตู้ใหม่มาใช่ไหมเราสุ่มมาก็มีโอกาสเจอเจ้านี้เหมือนกันเพราะว่าเป็นสีม่วงนะครับ เนี่ย skin แดงผมยังขาดค่อนข้างเยอะนะครับอยากจะตามเก็บอยู่ เฮ้ยแต่สีม่วงผมขาดแค่2อันนี้เหรอขาดแค่กีตาร์กับอ๋อมาล่านะครับเนี่ย ถ้าผมไม่รีบเนี่ยผมแบบไปรอสุ่มตู้ใหม่แล้วมีโอกาสออกของเดิมเลยก็น่าจะดีกว่า แต่ผมว่าถ้าผมมี140,000แต่ตอนนี้ไม่มีตู้ไหนที่ผมอยากสุ่มนะ แต่ผมนึกก่อนตอนแรกผมก็อยากได้นะไอ้นี้แต่คิดไปคิดมาเนี่ย Robot Iron ผมไม่ค่อยได้หยิบมาเล่นนะครับ Breakout ก็ไม่ค่อยมีเซตทำแต้มนะผมอาจจะยังไม่แลกนะผมว่าใช้ skin แดงเนี่ยไอ้ skin หุ่นยนต์แดงก็ดีแต่อันนี้น่ารักนะครับแบบใจหนึ่งอยากแลกเพราะน่ารักแต่ใจหนึ่งก็คิดเอ้ยกูไม่ได้เล่นตัวนี้นี่หว่าอะไรอย่างงี้นะครับ ขอเอาอะโลเวล่าไป test ซะหน่อยนะครับ ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะของอะโลเวล่ากับวาซาบิที่มันเป็น skin อะว่าเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะ ถือว่าผม test กันคือก่อนจะลงคลิปนี้น่าจะมีหลายคลิปที่ผมโชว์ skin นี้ให้ดูแล้วแต่คือในตอนนี้อัดคลิปนี้ผมเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกอ่ะมาดูกันนะครับว่าจะเปลี่ยนอะไรยังไง ดูสิอ๋อเป็นโค้ดสีฟ้าฟ้าอ๋อนี่ ปั๊บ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  ตึ๊บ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 อ๋อนี่ประมาณนี้โอเคนะครับ มาเดี๋ยวผมไปลองวาซาบิหน่อยวาซาบิผมก็ยังไม่เคยเห็น วาซาบิวาซาบิ หยิบกับสัตว์เลี้ยงด้วยเลยอ่ะ ขอดูหน่อยสิวาซาบิจะเป็นยังไง อ๋อโอ้มันยิงเป็นสายโอ้ผมว่าอลังการดีว่ะนะครับโอ้ชอบเลยว่ะโอ้ชอบวาซาบิมากเลยอะชอบเอฟเฟกต์มันยิงอ่ะไอ้มันเพิ่มสายฟ้า เท่นะชอบ ขอดู rate ทีนึงผมอาจจะกดเกิน10ทีไปป่าวะให้มันออกเยอะจังนะครับหนึ่งก่อน1 2เนี่ยดูดิ super epic 3รอบติดพูดไปเล่นไป มันเยอะเกิน แล้วโชคดีมากเลยนะแป๊บนึงนับก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8สุ่มไปทั้งหมด10รอบใช่ไหมได้ super epic มา1 2 2แล้วก็3 4 5ได้มา5อันนะครับครึ่งหนึ่งอ่ะ ครึ่งหนึ่งอ่ะ แล้วก็ได้ไม่ซ้ำ4ซ้ำ1โห เยอะเยอะมากเลย โอเคโอเค rate มันเพิ่มปะวะดูดิ <laughs> เดี๋ยวผมรู้สึกแปลกๆไม่รู้สึกไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เลยนี่ ประชันลบตามที่เห็นเขาบอกว่ามีสุ่มแชมเปี้ยนลีกนี่ผมไม่เห็นในนี้เลยนะ ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ย อันนี้สวนสนุกตัดไปก่อนนะครับ นี่มัน rate ออกเยอะกว่า Legendary แม่โมสุดแทบตายไม่ออกอันนี้ออกเอาออกเอานะครับนี่ดูกัน สุ่ม skin ศึกประชัน robot นี่ดู rate กัน rate มันกี่เปอร์เองนะครับเนี่ย 0.06 เฮ้ยไม่ใช่ 1.06 1% นะครับ2อันน่ะ แล้วดูตอนแม่มดความมืดนะ เนี่ยแม่มดความมืดนี่กี่เปอร์วะ แม่มดนี่ 0.5 นะครับ แต่นี้ออก 1% 2อันนะโอ้โห สุดจัดว่ะสุดจัดโอ้โหแบบนี้ผมได้อุดหนุนยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ผมไล่เติมแพ็คเอาลูกบาศก์คืนมาก่อนนะครับ เรียกว่าแหมได้ยาวๆได้ยาวนะครับผมเดี๋ยวคงอีกสักพักหนึ่งนั่นแหละกว่าเราจะไล่เก็บ skin ครบจริงๆผมก็ยังขาดเยอะ super epic นะครับเนี่ยหมาป่าก็ไม่มีทับทิมก็ไม่มีเนี่ยไอ นักแปรธาตุก็ไม่มีแล้วก็ไอพวกของมัชเมลโล่กับมากะโลงนี่ไม่มีคู่เลยเพราะว่าผมจำได้ว่าตอนนั้นไม่ได้สุ่มเลยนะครับ ก็ยังขาดค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเดวิลเป็นตัวหนึ่งที่ผมอยากได้ก็ไม่มีสักที นี่แต่เหมือน skin ม่วงขาดแค่2อันนี้จริงๆเนาะ อันนี้มัน skin event นะครับ ถ้า skin ที่ม่วงที่สุ่มได้ก็ขาดโอ้โหอันนี้ผมยังไม่ได้เหรอเนี่ย ที่ผมซื้อก็ได้นะจะสุ่มเอาดีกว่าเท่ากับโอ้ skin ฟ้าผมก็ยังมีไม่ครบนะ ก็ยังขาดอยู่พอสมควรนะครับไม่ไรเดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวแพทในอนาคตเดี๋ยวก็มีนะครับ เดี๋ยวผมรอ skin super epic เจ้าป่าอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าจะอลังการ ขนาดไหนนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะจบคลิปไปแบบฟินๆนะไว้เจอคลิปหน้าสวัสดีครับ